คติธรรม 3D เมื่อครั้งที่หลวงพ่อคูณท่านได้เดินทุดงในดินแดนประเทศลาวหลังจากที่ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในนครเวียงจันทร์หลวงพ่อคูณก็ได้อำลาเจ้าอาวาสผู้มีเมตตาอารีแล้วออกเดินทางทุดงต่อไปในตอนนั้นหลวงพ่อคูณ ยังไม่ได้คิดจะกลับเมืองไทยเนื่องจากรู้สึกพอใจในสภาพโดยทั่วไปของแผ่นดินลาวซึ่งอุดมไปด้วยป่าด้วยเขาอันรื่นรมเหมาะสมต่อการบำเพ็ญสมณธรรมขจัดกิเลสให้เบาบางไปจนถึงศูนย์สิ้นในที่สุดหลวงพ่อคูณจะริกทุดงไปเรื่อยๆหากพบหมู่บ้านก็พอได้อาศัยโคจรบินทบาท หากไม่พบพ่านชุมชนคนอาศัยก็เท่ากับอดอาหารงดฉันไปโดยปริยายแต่ก็ไม่ได้ทำให้ท่านเดือดร้อนวุ่นวายอะไรนักเพราะจิตใจนั้นอิ่มเอิบเบิกบานอยู่ด้วยธรรมตลอดเวลาจากเวียงจันทร์หลวงพ่อคูณจาริกไปจนถึงเมืองหลวงพระบางและได้จำพรรษาที่หลวงพระบางอีกหนึ่งพรรษาครั้นออกพรรษาแล้ว ก็ออกทุดงจากทางเหนือล่องลงมาทางใต้ของประเทศจนกระทั่งเข้าสู่เขตเมืองผาเลนเมื่อหลวงพ่อคูณเดินผ่านเชิงเขาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองผาเลนไปไม่ไกลนักก็ได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งตรงจุดนั้นมีบรบร,รยากาศที่ร่มรื่นและเงียบสงัดห่างออกไปไม่ไกลจากถ้ำ ก็มีลำธารน,น้ำที่ใสสะอาดหลวงพ่อคูณดูแล้วก็คิดว่าสามารถใช้เป็นน้ำสงและเป็นน้ำดื่มได้สะดวกเพราะอยู่ไม่ไกลจากถ้ำแถวแถวตีนเขามีหมู่บ้านหลายหลังคาเรือนชาวบ้านในหมู่บ้านก็ได้แสดงความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเมื่อชาวบ้าน เห็นหลวงพ่อคูณมาปักกลดบำเพ็ญธรรมอยู่ที่ถ้ำผาเลนก็ได้ขึ้นมากราบนมัสการท่านถึงในถ้ำแล้วก็ได้นิมนต์ให้ท่านอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นานๆเพื่อที่พวกชาวบ้านจะได้มีโอกาสทําบุญใส่บาตรสร้างกุศลกันบ้างเพราะหมู่บ้านแถบนี้ไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้าเดินทุดงผ่านมานานแล้วหลวงพ่อคูณเห็นความตั้งใจดีของชาวบ้านก็รับนิมนต์ทำให้ชาวบ้าน ต่างรู้สึกยินดีกันทั่วนหน้าและกล่าวย้ำแก่หลวงพ่อคูนว่าหลวงพ่อจะได้วิตกกังวลเรื่องพัดตาหารพวกชาวบ้านจะเตรียมอาหารไว้ใส่บาตท,ทุกๆเชา้าและคืนนั้นหลวงพ่อคูนก็ได้เข้าไปอาศัยถ้ำใหญ่แห่งนั้นเป็นที่บำเพ็ญเพียรด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งเป็นที่น่าพอใจเพราะอากาศภายในถ้ำไม่อับชื้น มีกระแสลมไหลผ่านวนเวียนตลอดเวลาจนกระทั่งถึงเวลาตอนใกล้เช้าขอบฟ้าเริ่มเรืองแสงจางๆหลวงพ่อคูณก็ได้เตรียมออกบินทบาทแต่อากาศขณะนั้นยังขมุกขมัวประกอบกับภูมิประเทศเป็นภูเขาที่มีหมอกลงจัดทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้ไกล จะมองเห็นก็เพียงพื้นดินห่างออกไปไม่กี่ก้าวหลวงพ่อคูณสะพายบาทเรียบร้อยก็ออกจากบริเวณหน้าถ้ำเดินลงมาตามทางเล็กๆซึ่งคดเคี้ยวและลาดชันมาจนถึงทางแยกลงทางที่ทอดลงไปยังหมู่บ้านตีนเขาจึงได้ตัดสินใจไปทางซ้ายเส้นทางสายนี้อ้อมภูเขาลาดลงไปไม่ชันนักแต่ทางเดินก็ค่อนข้างรกเรื้อโดยยาก และวัชพืชคลุมหน้าดินค่อนข้างหนาเดินตามทางไปสักครู่ใหญ่ความสว่างจากแสงอาทิตย์ก็ได้เพิ่มขึ้นและหมอกก็จางลงหลวงพ่อคูณพึงสังเกตเห็นว่าทางที่ท่านเดินผ่านไปนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไปบรรจบกับที่ราบกว้างมีเงาตะคุ่มของกองอิฐเก่าๆซึ่งทลายลงมาระเกะระกะ และมีซากกำแพงปลักหักพังเป็นส่วนๆอยู่ในบริเวณนั้นหลวงพ่อคูลรู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่เห็นภูมิประเทศบริเวณนี้ไม่คุ้นตาเพราะท่านจำได้ว่าตอนที่ท่านเดินผ่านหมู่บ้านก่อนจะขึ้นภูเขามาถึงถ้ำก็ไม่ได้เห็นว่ามีกองอิฐกองหินหรือซากกำแพงแต่เหตุใดเช้านี้จึงได้มีสภาพเปลี่ยนแปลงไปมากซึ่งหลวงพ่อคูณก็คิดว่า ท่านเองอาจจะเดินมาผิดทางทําให้เดินเข้าหมู่บ้านในฝั่งที่ไม่เคยผ่านมาก่อนแล้วความคิดซึ่งไม่แน่ใจว่ามาผิดทางก็พลันหมดไปเมื่อมองไปข้างหน้าเห็นชาวบ้านหญิงชายยืนถือขันข้าวและถาดใส่อาหารคอยใส่บาตอย่างเงียบๆอยู่ข้างทางเดิน หลวงพ่อคูณจึงเดินเข้าไปด้วยกิริยาอันสำรวมสายตาทอดต่ำเพียงมองเห็นเลยไปแค่3ามี่เก้าเมื่อเดินไปถึงจุดที่ชาวบ้านยืนรอกันอยู่หลวงพ่อคูณก็ได้เปิดฝาบาตรรับข้าวและกับข้าวของชาวบ้านไปจนสุดแถวแล้วท่านก็เดินกลับโดยอาการสงบเช่นเดิมขณะที่เดินย้อนกลับขึ้นเขาหลวงพ่อคูณยังมีข้อสกิดใจสงสัยอยู่อีกประการหนึ่งคือ ทำไมชาวบ้านที่นำอาหารมาใส่บาตรจึงเงียบเชียบกันเหลือเกินเพราะตลอดเวลาที่ท่านเดินผ่านไม่มีใครสนทนาพูดคุยกันเลยทุกคนไม่ว่าจะใส่บาตรแล้วหรือกำลังรอใส่บาตรต่างก็ยืนนิ่งทื่อยืนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไม่ขยับขยื้อนเคลื่อนย้ายหรือเดินไปมาตามประสาคนทั่วไปไม่มีการทักทายหรือพูดคุยซึ่งกันและกันมองแล้ว ดูผิดวิสัยธรรมชาติของสังคมคนหมู่มากทําให้บรรยากาศดูสงัดวังเวงอย่างบอกไม่ถูกหลวงพ่อคูณครุค่นคิดเพียงเท่านี้ก็เลิกใส่ใจด้วยเห็นว่าไร้ประโยชน์และไร้สาระที่จะนำมาเป็นเรื่องกังวลใจและท่านก็ได้เดินมาตามเส้นทางเดิมซึ่งทอดอ้อมเขาขึ้นมาจนถึงถ้ำ หลังจากฉันเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อคูณได้นำบาตไปชำระล้างที่ลำธาเรเศษข้าวเศษอาหารซึ่งเหลือจากการฉันได้นำมากองไว้บนก้อนหินเพื่อให้ทานแก่สัตว์เล็กๆอีกต่อหนึ่งแล้วหลวงพ่อก็นำบาตรมาพึ่งแดดที่หน้าถ้ำจากนั้นท่านจึงเข้าที่ปฏิบัติทางจิตนั่งสมาธิสลับกับการเดินจงกรม กระทั่งครบกำหนดเวลาในตอนเย็นหลวงพ่อคูณก็ไปสงน้ำที่ลำธารคราวนี้ท่านรู้สึกแปลกใจที่เห็นเศษข้าวเศษอาหารที่ท่านได้วางกองไว้บนก้อนหินไม่ได้พร่องหายไปเลยแสดงว่าไม่มีสัตว์เล็กๆเข้ามากินแม้แต่ตัวเดียวซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะตลอดระยะเวลาที่ท่านเดินธุดงหากมีเศษข้าวเศษอาหารเหลือจากฉัน แล้วท่านวางกองทิ้งไว้สัตว์เล็กๆจะเข้ามากินจนหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือทุกครั้งแต่สำหรับครั้งนี้แม้แต่มดตัวเล็กๆก็ยังไม่มีมาตอมสักตัวเช้าวันต่อมาก่อนออกไปบินธบารหลวงพ่อคูณแวะไปดูกองเศษข้าวและเศษอาหารเพราะกลัวว่าจะบูดเน่าปรากฏว่า หายไปหมดเกลีย้ยงไม่เหลือเศษเล็กเศษน้อยตกค้างเอาไว้เลยเมื่อเข้าไปพิจารณาดูใกล้ๆยิ่งน่าแปลกเข้าไปอีกเพราะถ้าหากมีสัตว์มากินเศษอาหารจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้แต่เท่าที่หลวงพ่อคูณเห็นขณะนั้นบนก้อนหินเกลี้ยงเกลาเหมือนว่าไม่เคยวางเศษอาหารใดๆเอาไว้เลยดูเหมือนราวกับว่าเศษอาหารทั้งหมดหายวับไปเฉย หลวงพ่อคูณปฏิบัติสมณธรรมอยู่ที่ถ้ำผาเลนได้สาถึงสวันชาวบ้านตีนเขาก็ขึ้นมาหาหลวงพ่อถึงที่ถ้ำด้วยความเป็นห่วงเพราะตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่ถ้ำผาเลนไม่เคยลงไปบิณฑบาตท,ที่หมู่บ้านเลยทั้งๆท,ที่รับนิมนต์พวกเขาไว้แล้วหลวงพ่อคูณก็ได้บอกกับชาวบ้านว่าได้ลงไปบิณฑบาตท,ทุกเชา้าไม่ได้เว้นแม้แต่วันเดียว ทำไมชาวบ้านจึงได้กล่าวหาว่าท่านไม่ไปบินทบาตละ่ะชาวบ้านก็พากันงุนงงสงสัยเพราะทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นหลวงพ่อเลยอีกทั้งข้าวปลาอาหารซึ่งเตรียมไว้เพื่อใส่บาตก็ค้างเก้อมาทุกวันจะว่าหลวงพ่อคูณหลงทางไปบินทบาตหมู่บ้านอื่นก็เป็นไปไม่ได้เพราะตลอดระแวกนี้ไม่มีหมู่บ้านอื่นอีก มีแต่ป่าเขาและดงไม้ไปตลอดชาวบ้านสอบถามหลวงพ่อคูณว่าท่านลงจากเขาไปทางทิศไหนหลวงพ่ออธิบายว่าออกจากถ้ำแล้วไปตามทางเดินลงเขาพอถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้ายเป็นทางอ้อมภูเขาไปพอชาวบ้านรู้ว่าหลวงพ่อคูณไปทางไหนพวกเขาก็พูดแทบจะพร้อมๆกันว่าหลวงพ่อไปบินทบาทกับผีเสียแล้ว จากนั้นจึงได้อธิบายต่อไปว่าเส้นทางจะลงจากเขาไปสู่หมู่บ้านนั้นต้องแยกเข้าทางเดินขวามือหากเลี้ยวซ้ายซึ่งเป็นทางเดินเก่าๆอ้อมภูเขาไปนั้นคือทางไปเมืองร้างมาแต่โบร,ราณกาลไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แม้แต่คนเดียวชาวบ้านตีนเขาเองยังไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปในเขตเมืองร้างแห่งนั้นเพราะเคยมีคนไปเจอพูดผีปีศาจน่าหวาดกลัว ที่เมืองร้างมาแล้วเมื่อหลวงพ่อคูณรับฟังเรื่องราวทั้งหมดจากชาวบ้านท่านก็ได้บอกกับทุกคนว่าเป็นบุญของผีเมืองร้างแล้วที่ได้ใส่บาตรซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระไปได้อีกหลายมือ้อจะว่าไปแล้วข้าวปลาอาหารของผีมันก็แทบหลายอยู่เช้าว,วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อคูณก็ออกบินทบาทตามกิจของท่าน เมื่อลงจากเขามาถึงทางแยกซ้ายขวาท่านตัดสินใจเดินไปทางซ้ายซึ่งเป็นเส้นทางไปยังเมืองร้างเมื่อเข้าสู่เขตเมืองร้างแล้วคราวนี้ท่านมองไม่เห็นมีใครมารอใส่บาตเหมือนทุกเช้าที่ผ่านมาที่เห็นอยู่เบื้องหน้าท่ามกลางสายหมอกหม่นมัวคือซากปลักหักพังของเมืองโบราณซึ่งล่มสลายไปหมดสิน้นความรุ่งเรืองของศิละปะวัตถุทั้งหลาย เหลือเพียงแต่เศษอิฐหินที่รอคอยการผุพังกลายเป็นธุรีดินในที่สุดหลวงพ่อคูณได้สงบจิตจนแนบสนิทอยู่กับกุศลซึ่งท่านได้สั่งสมมาแล้วแผ่เมตตาออกไปยังวิญญาณทั้งหลายที่ยังวนเวียนอยู่ในอนาบริเวณเมืองร้างแห่งนี้เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้พบกับทางไปสู่สุคติที่ดีกว่าจากนั้นหลวงพ่อคูณก็เดินย้อนกลับไปทางเดิน เมื่อถึงทางแยกท่านก็เลี้ยวไปตามทางลงเขาทอดไปสู่หมู่บ้านตีนเขาซึ่งชาวบ้านก็กำลังเตรียมอาหารรอคอยใส่บาทอยู่และนี่คือประสบการณ์ผชิญวิญญาณ บนเส้นทางทุดงครั้งหนึ่งของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่อำเภอด,ด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมาคติธรรม 3D